สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับหมวยนะคะ ในเพจถามประกันนะคะ อยากรู้เรื่องประกันถามเพจถามประกันได้นะคะสำหรับในหัวข้อวันนี้นะคะ หมวยจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของถามตอบ รอบรู้กรมธรรม์ประกันชีวิต สิทธิประโยชน์ควรรู้เพื่อผู้เอาประกันภัยค่ะ สำหรับคำถามแรก กรมธรรม์ประเภทรายงวด มีระยะเวลาผ่อนผันการชำระเบี้ยประกันภัย และวิธีการนับอย่างไร เรามาดูคำตอบนะคะ กรมธรรม์ประเภทรายงวด มีระยะมีระยะเวลาผ่อนผัน สามสิบเอ็ด วัน โดยเริ่มนับ ถัดจากวันที่ครบกำหนดชำระเบี้ยประกันภัยครั้งต่อไป ยกตัวอย่าง เช่น กรมธรรม์ครบกำหนดชำระเบี้ยประกันภัย ปีที่สอง งวดที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันสุดท้ายของระยะเวลาผ่อนผัน จะตรงกับวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คำถามที่สอง กรณีผู้เอาประกันภัยไม่สะดวกรับเงินคืนตามเงื่อนไข เงินปันผลด้วยตนเอง บริษัทจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้เอาประกันได้หรือไม่ คำตอบนะคะคือได้ค่ะ เพียงท่าน ติดต่อขอรับแบบฟอร์ม การโอนเงินจากบริษัทที่ศูนย์บริการข้อมูลผู้เอาประกัน หนึ่งหนึ่งสองสี่ หรือดาวน์โหลดเอกสารผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยไลฟ์ ดอท คอม เมนูลูกค้าของเรา เราเลือกบุคคล แล้วเลือก iService กรอกข้อมูลให้ครบ พร้อมลงลายมือชื่อผู้เอาประกันภัย ตามด้วย ตามตัวอย่างลายมือชื่อที่ให้ไว้ในใบคำขอเอาประกันภัย และแนบสำเนาบัตรประชาชนของผู้เอาประกัน รับรองสำเนาถูกต้องด้วยค่ะ สำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝาก หรือบุ๊กแบงค์นะคะ ที่มีหมายเลขบัญชีชัดเจนของผู้เอาประกันภัย ส่งไปที่ตู้ปน หนึ่งสองสาม ปนฝ ไทยประกันชีวิต หนึ่งศูนย์สามสองหก ส่วนบริการนะคะ วงเล็บนิดนึงนะคะ ส่วนบริการช่องทางพิเศษ หรือส่งแฟกซ์ไปที่หมายเลข ศูนย์สอง สองสี่หก เก้าห้าสามเจ็ด เราไปต่อนะคะ ในคำถามที่สาม หากผู้เอาประกันภัยไม่แสดงเจตนาขอรับเงินครบกำหนดสัญญา บริษัทจะดำเนินการอย่างไร คำตอบนะคะ ภายหลังครบกำหนดสัญญา เจ็ด วัน บริษัทจะส่งเช็คเงินครบกำหนดสัญญาให้กับผู้เอาประกันภัยตามที่อยู่ที่ได้แจ้งไว้กับบริษัทนั่นเองค่ะ คำถามที่สี่ หากผู้รับประโยชน์เป็นผู้เยาว์และบิดามารดาเสียชีวิตแล้ว จะรับเงินสินไหมต้องทำอย่างไร คำตอบนะคะ ให้ผู้ปกครองดำเนินการแทน ใครแสดงหนังสือ คำสั่ง โดยแสดงหนังสือ คำสั่งศาล แต่งตั้งผู้ปกครองของผู้เยาว์ค่ะ คำถามที่ห้า ต้องการต้นฉบับใบเสร็จรับเงินค่ารักษาพยาบาลคืนนะคะ เพื่อนำไปเบิกสวัสดิการจากหน่วยงานอื่นจะต้องทำอย่างไร คำตอบนะคะ ทำบันทึกแจ้งความประสงค์ขอเอกสารคืน พร้อมเหตุผลและหมายเลขติดต่อกลับส่งไปรษณีย์ไปยังบริษัท หรือแฟกซ์ไปที่ส่วนสินไหม สำนักงานใหญ่ หมายเลข ศูนย์ สอง สอง สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า กรณีให้บุคคลอื่นมารับเอกสารแทน จะต้องแสดงหนังสือมอบฉันทะ พร้อมสำเนาบัตรประชาชน ทั้งผู้มอบฉันทะและผู้รับมอบฉันทะ และคำถามที่หกนะคะ เมื่อเบิกค่ารักษาพยาบาลจากที่อื่นแล้ว มีค่าใช้จ่ายส่วนเกินสิทธิ์อยู่ หากซื้อคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลกับบริษัท ต้องการเบิกเพิ่มเติม ต้องทำอย่างไร คำตอบค่ะ ขอต้นฉบับใบเสร็จ รับเงินค่ารักษาพยาบาลคืนจากบริษัท ที่ทำการเบิกไปแล้ว โดยให้บริษัทดังกล่าว รับรองรายการที่จ่ายและจำนวนเงินที่จ่ายค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ท่านผู้เอาประกันนะคะ อย่างไรแล้วหากสนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ด้านการเงินสามารถติดต่อพวกเราได้นะคะ ตามที่ตามที่อยู่ด้านหน้านี้เลยนะคะ หรือหากใครนะคะ ท่านใดเนี่ยสนใจที่จะเป็นตัวแทนประกันชีวิตกับบริษัทไทยประกันชีวิตนะคะ ติดต่อท่านเหล่านี้ได้เลยเช่นกันค่ะ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ